ไหม วันนี้เรากำลังมา ทำ วันนี้วันเป็นวันอาทิตย์แล้วเราก็มาช่วยกันเคลียร์ ปุ๋ยไส้เดือนครับนี่คือพนักงานตัวน้อยๆของเรานะครับด้านหลังนี่คือไส้เดือนครับ วันนี้เราจะมาเคลียร์ไส้เดือนหรือว่ามายุ่งครับ มายุ่งใช่ไหม เราก็จะมีตะกร้านะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าพนักงานจะวุ่นวายนะครับ พนักงานตรวจอันนี้พนักงานตรวจคุณภาพเฮ้ย ตรวจคุณภาพ <laughs> พนักงานตรวจคุณภาพ ของเราก็มี นะ วันนี้เราก็จะเป็นการเคลียร์ มูลไส้เดือนกันนะ นี่ก็มันก็จะกินหมดแล้วนะครับจะกินหมดแล้ว อันนี้แล้วเป็นใครนะเด็กหญิงพิงพิงนะ พิงพิงก็มาช่วยเหรอครับ อันนี้คือเป็นพนักงาน คิว ซี นะครับในการตรวจมาตรฐานว่าจะผ่านหรือเปล่า <laughs> อ่ารู้สึกว่าพื้นที่จะคับแคบไปนิดนึงนะคะ พนักงานก็จะ ทำการวุ่นวายนะคะวุ่นวายในการตรวจนะคะ เอาไงดีเอาไงดีเรา กระมังมา <laughs> เอาไงดีเราเอากระมังมา หรือว่าอย่างไร หรือว่ายังไงครับ
แพ็คกระเป๋าแพ็ค
หรือว่ายังไงดี มามา มามา
วิ่ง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 
<laughs> เราก็จะมาทำที่ไปพร้อมกับครอบครัว วาย อย่าเลีย เด็ก เอ้ยเมื่อกี้นี่มึงตรวจ คิว ซี ตรวจพนักงานนั่นตรวจพนักงานไส้เดือนนะ <laughs> ตันลันลันตันลันตันตันตันอีกตัวนึงไปไหน
อ้วนไปไหนอ่ะ อ้วนมาออกทีวีแล้ว
ออกทีวีออกทีวี พิงพิงก็ออกทีวี พิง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 นี่คือเด็กหญิงพิงพิงนะครับ สองเดือนกว่า
ทีวีนะคะ
ว้าย เออ
หมีอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าหมีไม่ใช่หมา
ตัวบีเบอร์ ตัวบีเบอร์
นะฮะ
อ่าขณะนี้ก็พนักงานก็จะมา
บีเบอร์ของพ่อหาเหาให้พ่อ
โอนอัวแล้วครับมาโอนอัวโว้ย เดี๋ยวเราจะมาทำมูลไส้เดือนกันนะจ๊ะ อ่าสงสัยเกิดความสงสัยก็ก็จะกระดมอย่างนี้นะ ทำอะไร ไปดิ ทำอะไรเนี่ยตบหัว
เอ้
แล้วลูบหลังเอ้ยไม่ดีนะไม่ดี
ย
วันนี้ก็ครอบครัวสุขสันต์วันนี้อากาศดีนะครับอากาศดีอากาศอยู่ที่ข้างเขื่อนน้ำพุง
อากาศเย็น
อ่าก็ไม่ได้ไปไหนนะวันนี้ก็จะทำปุ๋ยไส้เดือนอีกแล้ว โมมา มา มา เอามา โอ้ย มันน่าไหม มันน่าไหม มอมมอม วันนี้ขึ้นชั่งหรือยังเนี่ย
ยังเลยค่ะ
น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่
น้ำหนักเท่าไหร่ลูก
เท่าไหร่ครับ
มาหามามีเร็ว
อืม
ปิ๊งปิ๊ง
พอแล้ว
มามีไม่พาออกกำลังกายนะ
พอแล้วอะ ไหนดูสิ เรามาทำไส้เดือน นี่คือพนักงานดมนะ สังเกตว่าหมาดมนี้ที่นี่ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่นนะ ไส้เดือนของเราไม่มีกลิ่น โอเค ไปดีกว่าปะพาลูกไปขึ้นชั่งได้แล้ว อ้าวโห โอ้โห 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 โอ้โห
รู้สึกว่านี้ก็โอเค
พอแล้ว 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 รู้สึกจะวุ่นวาย ไส้เดือนมันจะตาย ไส้เดือนจะตายลูก โอเคไหม โอเคเปล่า โอ้โห หมากินขี้ไส้เดือน สุขภาพดี <laughs> โอ้ย สมัครขี่ไส้เดือน เอา เอาไป เดี๋ยวเราก็จะไปทำ มูลไส้เดือนแล้วนะจ๊ะ ก็จะอยู่ในนี้ พอแล้วถ้วย พอแล้วลูก พอแล้ว ไม่เอาพนักงาน
แม่ว่าแม่จะล้างลูก
ตรวจ เดี๋ยวพนักงานเรารู้สึกจะวุ่นวายนะครับ อ่า เราก็จะ วันนี้เราก็จะทำไส้เดือนนะครับ ไส้เดือน กวาดไส้เดือนก่อน กวาดขี้ก่อนครับ อ่า คนไหนสนใจก็มาซื้อได้นะ กิโลละห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อืม ขอบคุณสีครับที่มาให้กำลังใจ <laughs> คนไหนอยากได้ตัวก็ แวะเวียนมาได้ คนไหนอยากได้ไข่เราก็สามารถส่ง ไข่ไส้เดือนไปใส่ซองไปรษณีย์ไปเลี้ยงได้นะ โอเคนะ โอเคไปทำงานก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ